เราจะทำการเกรียนพี่ชานมนะครับ ก็คือคนที่เล่นไวโอตัวนี้นะครับผมนะ ผมจะพาเกรียนก็คือจะเรียกชื่อพี่แก
อย่ามา
นะตอนนี้ผมปิดไมค์อยู่แกไม่รู้ว่าผมจะทำอะไรไง ทุกคนพร้อมยัง ใครอยากให้ผมแกล้งแบบนี้นะครับ
โอ้ยเหี้ย
กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้
ไอ้อุ้มเอามันดิเนี่ย
มาเอาละ
ไม่ต้องละ หมด
พี่ชานม พี่ชานม
ยามันมากเลยกูตายแล้ว
พี่ชานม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 เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้อุ้มไปเอาป้อมก่อนอุ้ม
เฮ้ย
ไอ้อุ้มป้อมป้อมป้อม
เฮ้ยอ้าว ตายแล้ว
เอาป้อมก่อนป้อมป้อม
ผมกำลังไปพี่ชานม
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
พี่ชานม
ไอ้อุ้มรับกลาง
พี่ชานม
มึงจะเรียกทำเหี้ยอะไรกูไปเรียกพ่อมาก
เฮ้ยยุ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 ย
อะไรคือยุ่ยยุ่ยยุ่ยวะ
มันเป็นการฝึก วิริยะ กรรมกายภาพช่างเถอะอะไรกูไม่รู้ พี่ชานม พี่ชานม
เดี๋ยวคลิปก่อน
พี่ชานม
กูทำไม
พี่
เรียกทำเหี้ยอะไรเนี่ยมึงไม่รู้กลัว
ชานม
แกล้งกับพี่อะไร
พี่ชานมได้ยินไหมเนี่ยพี่ชานม
อะไร
พี่ชานม
แกล้งคนติดโควิดเป็นบาปนะ
อะไรนะ
แกล้งคนติดโควิดเป็นบาปนะ
เดี๋ยวผมจะติดตามพี่ชานม
ไปดูมังกรดิป่าน่ะ
โอ้ปลอดภัยพี่ปลอดภัยพี่ปลอดภัย
น่ะปลอดภัยหน้ามึงอะเข้าไปดูมังกร
ไม่มีพี่ผมไปดูแล้วพี่ <laughs> โอเคโอเค